สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพามาดูห้องที่ One Plus Business Park 4 นะคะ ห้องนี้เป็นห้องขายนะ ห้องอยู่ชั้น 7 ค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 36 ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนครัวค่ะ ห้องใหม่มากๆเลยนะ มีทั้งฮูดดูดควันเตาไฟฟ้าเป็นของเฮเฟเล่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น 2 ประตูค่ะ ตู้เย็นจะเป็นของชาร์ป ได้มีไมโครเวฟอิเล็กโทรลักซ์ให้ 1 เครื่อง แล้วก็ห้องตกแต่งแบบนี้เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะสำหรับ 2 ที่นั่งค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน living room โซน living room ก็จะมีโซฟาให้ 1 ตัวนะคะ และทีวีให้ 1 เครื่องเป็นของ Skyworth นะคะ และห้องเนี่ยก็จะมีระเบียง ตรงระเบียงตรงนี้นะคะเขาติดตะข่ายกันนกมาให้เรียบร้อยนะคะ ห้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และยังมีเครื่องซักผ้าให้ 1 เครื่องนะคะ ต่อไปนะคะมาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเนี่ยเขาจะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีทั้งเครื่องสุขภัณฑ์โถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นของ American Standard ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ตรงภายในห้องอาบน้ำนะคะ ภายในห้องอาบน้ำนะคะติดเครื่องทำน้ำอุ่นของ Panasonic ให้ 1 เครื่องนะคะ ตรงนี้ก็ปิดแล้วน้ำไม่ไหลออกมาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาทำมาอย่างดีเลย ตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะเขามีประตูปิดกั้นเป็นแบบนี้นะคะ และตรงกระจกตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ส่วนตัวนะเพราะในห้องในเจ้าของห้องเดิมเขาได้ติดผ้าม่านตรงนี้เรียบร้อยค่ะตรงนี้ก็ยังมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และห้องนอนก็มีแอร์อีก1ตัวนะคะ แล้วก็ที่ห้องนั่งเล่นอีก1ตัวเป็นของยอร์กทั้ง2เครื่องเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ เตียงขนาด 5 ฟุต ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และด้านนั้นก็จะเป็นวิวค่ะ สำหรับราคาขายนะคะ ห้องนี้ราคาขายอยู่ที่ 1,900,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเจนนี่มาได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ contact ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ คอนโดนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับทั้งนักศึกษาพายัพหรือว่านักเรียนที่โรงเรียนวชิรวิทย์นะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ เพราะว่าใกล้ทั้งเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ คอนโดนะคะ อยู่ที่บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ค่ะ ใกล้กับบิ๊กซีด้วย คือสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่รอบๆคอนโดเลยค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเจนนี่จะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย